นำเสนอ ครับ ลำดับแรก เป็นการเสนอความสามารถทางด้านดนตรีของจตุพัฒน์ โดยการเดี่ยวขิมนะครับ และหลังจากนั้นผมก็มอบหมายให้จตุพัฒน์ดำเนินการต่อเลย นะ เชิญจตุพัฒน์ตามสะดวกเลยครับ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับครูให้แรงใจอยู่อาณาให้แรงใจอยู่ข้างล่าง
นี่อาจารย์ นี่รอบที่สามใช่ไหม ระดับเขตนะ ระดับจังหวัด
เพลงแรกนะคะจะเป็นเพลงลาวใต้ค่ะ
วัดว่า
เพลงที่สองนะคะ เป็นเพลงราวเสียงเทียนค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นับว่าเป็นโอกาสดีของหนูนะคะ ที่หนูได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับจังหวัด และกำลังเข้าสู่การประเมิ ระดับประเทศ เพราะเป็นเกียรติแก่โรงเรียนบ้านตูล แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชและวงศ์ตระกูล ต่อไปนี้หนูขอนำเสนอประวัติดังนี้ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจาตุพัฒน์จุลภักดิ์ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องมิ้ม เกิดวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บิดาชื่อนายประเสริฐจุลภักดิ์ อาชีพรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนเงิน มารดาชื่อนางเติมสินจุลภักดิ์ อาชีพรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านตูล หนูมีพี่สาวอีกหนึ่งคนนะคะ ชื่อว่านางสาวคริษฐาจุลภักดิ์ หรือชื่อเล่นชื่อว่าพี่ปั้นจี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ ประวัติการศึกษาชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หนูได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนแหลมทองวิทยา หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หนูจึงย้ายมาที่โรงเรียน หนูจึงย้ายมาที่โรงเรียนชะอวดวิทยา อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หลังจากนั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงปัจจุบัน หนูก็ได้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านตูลค่ะ ผลการเรียน ผลการเรียนของหนูก็อยู่ในระดับดีนะคะ ชั้นป หนึ่ง ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ชั้นป สอง ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดแปด ชั้นป สาม ชั้นป สี่ ชั้นป ห้า และชั้นป หก เทอมหนึ่ง ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันค่ะ
เก็บน้ำไปน้ำน้ำอีก
ผลงานดีเด่น ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัลชนะเลิศในการบรรยายธรรมระดับภาคใต้ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัล ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำนักเรียนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับคัดเลือกเป็นรองประธานโรงเรียนบ้านตูล ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการบรรยายธรรมระดับภาคใต้ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านตูล ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศในการตอบปัญหาภาษาไทยระดับกลุ่มเครือข่ายที่ สิบเก้า ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานดีเด่นเช่นเดียวกันนะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเป็นนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมจากกลุ่มจังหวัดร่วมกับธนาคารออมสิน ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ เพื่อไปรับโล่เกียรติบัตรและของที่ระลึกจากนายกรัฐมนตรีค่ะ ปีพศ สองพั ห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลระดับดีในการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ โปรแกรม Microsoft Word ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลชมเชยในการแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ โปรแกรม Microsoft PowerPoint ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียน เป็นนักเรียนพระราชทานระดับเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับจังหวัด และในการประเมินนักเรียนพระราชทานระดับประเทศในครั้งนี้ หนูจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับท่านคณะกรรมการจะให้ความอนุเคราะห์แก่หนูนะคะ ความสามารถพิเศษด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรม ตอนเด็กๆคุณหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนแหลมทองวิทยาได้มีการฝึกรำมโนราที่นั่น และหนูก็เป็นส่วนหนึ่งในมาในการรำมโนรา หลังจากนั้นพอย้ายมาที่นี่ คุณพ่อก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นมโนรา จึงพาหนูไปหัดรำจนหนูได้เป็นอย่างที่ได้รำให้ท่านคณะกรรมการชมไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ด้านดนด้านดนตรี การตีขิม ตอนเด็กๆ หนูเห็นพี่สาวของหนูนั่งตีขิมและมีเสียงที่ไพเราะมาก หนูจึงคิดว่าหนูอยากจะทำอย่างนั้นเหมือนพี่บ้าง เพราะพี่เป็นคนที่เก่งมากในการในเรื่องการเรียนและการตีขิม และจนบัดนี้หนูก็สามารถตีขิมให้ท่านคณะกรรมการได้ชมเป็นเพลงได้แล้วนะคะ ด้านงานประดิษฐ์ หนูสามารถแกะสลักผักและผลไม้ได้ค่ะ เพราะเป็นได้แกะสลักผักและผลไม้เบื้องต้น และหนูก็ได้ให้ท่านคณะกรรมการแกะมาให้ท่านคณะกรรมการชมทางด้านนู้นด้วยนะคะ
อันนี้ปรับปรุงแล้ว ของ
ด้านการกีฬาหนูชนะเลิศในการแข่งเปตองกีฬาอบตบ้านตูล
ของไม่เลย ครับ อ่า
ด้านคอมพิวเตอร์ หนูสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Word PowerPoint และ Excel ได้ และหนูสามารถพิมพ์ระบบสัมผัสได้ด้วยนะคะ ประมวลภาพกิจกรรม ด้านการศึกษาเล่าเรียน ในห้องเรียนหนูมีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอ และไม่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ ทั้งนอกห้องเรียน หนูก็ได้ไปศึกษานอกห้องเรียนที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนูได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาลที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นกันค่ะ ด้านทักษะการทำงาน ภาพนี้นะคะ หนูสามารถทำงานกลุ่มกับเพื่อนได้เป็นอย่างดี และภาพนี้นะคะ หนูได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำในการนำศาสนพิธีต่างๆ ด้านสุขภาพอนามัย หนูมีจิตใจร่าเริงแจ่มใส มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนบ้านตูลค่ะ เนื่องจากหนูมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสอย่างที่กล่าวมานะคะ หนูก็เลยได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านตูลไปรำกุหลาบรำไทยประยุกต์ชุดกุหลาบเวียงพิงค่ะ ด้านคุณธรรมจริยธรรม หนูอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ หนูได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันบรรยายธรรมระดับภาคใต้ และสิ่งนี้จะขาดไปไม่ และถ้าไม่มีพระอาจารย์สำราญนะคะ หนูคงไม่ได้มายืนอยู่ถึงจุดนี้หรอกค่ะ เพราะท่านเป็นคนฝึกซ้อม ฝึก ฝึกซ้อมหนูอย่างสม่ำเสมอนะคะ หลังจากนั้นหนูก็เป็นตัวแทนของภาคใต้ไปแข่งขันระดับประเทศ แต่ในครั้งนี้หนูไม่ได้รางวัลอะไรนะคะ แต่หนูได้ประกบประสบการณ์กลับมาค่ะ ภาพนี้นะคะ หนูได้ไปได้เป็นตัวแทนไปสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ ภาพนี้นะคะ ทุกวันสุดสัปดาห์เราก็จะมีการ เราก็จะมีการประชุมข้างหน้านี้นะคะ หนูก็ออกไปตักเตือนเพื่อนๆในเรื่องต่างๆค่ะ ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม จากภาพหนูได้ไปหนูได้เข้าไปสักการะพระธาตุหิริปุญชัยที่จังหวัดลำปางค่ะ นี่นะคะก็หนูก็ไปรำไทยประยุกต์เปิดงาน
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหนเวลาถ่าย
มูลนิธิสุพรรณมิตรแห่งประเทศไทย
อ่ะ
กด
กดกดตัวนี้ยังไง
กิจกรรมและผลงานดีเด่น
อืมกดกดตากดโรกันนี่แหละ
อ่ะ คือเวลาถ่ายก็กดกดตัวนี้
อย่างที่หนูกล่าวมาข้างต้นนะคะ
อ่ะ
ว่าหนู
เนี่ยกดเก้า
ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ไปพบนะ ไปพบและคารวะท่านนายกรัฐมนตรี รับโล่เกียรติบัตรและของที่ระลึก
นายกได้มอบ
ในวันนั้นหนูรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ
โล่และเกียรติบัตรของที่ระลึกให้แก่เด็กหกสิบคนแรก
หนูตื่นตั้งแต่ตีสองเลยนะคะ แต่หนูเป็นคนที่หกสิบเอ็ด หนูรู้สึกเสียดายมากค่ะ แต่หนูก็ทราบดีนะคะว่าท่านนายกมีภารกิจอื่นที่ต้องทำ
ใจน้องไว้ไหนอะเมื่อวาน
แต่ว่าโล่
มันอยู่ที่นี่แล้วเก็บไปไว้ไหนแล้วไม่รู้
โล่และเกียรติบัตรนี้ไม่ได้อยู่ที่คนให้หรอกนะคะ
ใจเมื่อวานวาง
ก็เก็บ
อยู่ที่คุณค่า
บนนั้น
ครับ
ของโล่
เมื่อเช้าเลยเก็บกลับไปแล้ว
ของโล่
เก็บกลับไปแล้วเหรอ
อืมเก็บกลับไป
เกียรติคุณนี้
อยู่
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ลูกไปเอาไก่มา
จากภาพนะคะ หนูถ่ายรูปกับเพื่อนๆที่ได้รับคัดเลือกเช่นเดียวกันค่ะ
เอาไก่มา
นี่นะคะเป็นภาพที่หนูรำมโนรา
หัวล้านหัวล้าน แล้วจุยพลเลขาอีกคนนึง
ที่ฝึกซ้อมกับเพื่อนของคุณพ่อนะคะ หนูได้มีความขยันตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
บรรยายเกี่ยวกับเรื่องภาพอะไรต่างๆที่ไปเที่ยวมา
ค่ะ
ที่ว่าหนูสนใจเกี่ยวเรื่องอะไรอะระบบอะไร
ระบบสุริยะจักรวาลค่ะ
เออสนใจในระบบสุริยะจักรวาลเมื่อวานนี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะ
เกิดสุริยุปราคาค่ะ
เคยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อวาน
อาจารย์ครับนี้
ไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามัวแต่เตรียมงานที่จะรับการประเมินค่ะ
โอ
แต่ว่าก็มีอีก
้
หนูได้ทราบข่าวนะคะ ว่ามีอีกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
จะเกิดอีก
ค่ะ
แล้วทำไมเมื่อเมื่อวานไม่ไม่ได้เตรียมงานเรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออน่าจะมีการดูหรือว่าเราเห็นเนี่ยดวงอาทิตย์เป็นในตูเงาของอะไรไปบังอ่ะ
เงาของพระจันทร์ค่ะ
เออก็เกิดจันทรุปราคานะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะถ้าเกิดจันทรุปราคาในบ้านเราเขาเชื่อว่าอย่างไรอ่ะมีความเชื่อว่าเป็นไงมีความเชื่ออะไรบ้างเคยเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยได้ยินอ่าอ่าเอาละอ่าลูกอยู่ที่บ้านนี่ทำอะไรบ้างปกติทำงานอะไรบ้างอยู่ที่บ้าน
ปกตินะคะ หนูก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าว หุงข้าว ล้างจาน ตั้งแต่ซักผ้า รีดผ้า หนูทำได้ทุกอย่าง ส่วนมากก็จะทำเองหมดเลยอะค่ะ
อ่าแล้วเคยไปช่วยออกไปนำอะไรออกไปช่วยเหลือชุมชนอะไรบ้างไหม
เคยค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ก็เวลามีงานศพนะคะ หนูก็จะไปช่วยรับแขกไปช่วยเสิร์ฟอาหารในงานนะคะ
ทำอะไรอื่นมีไหมทำอะไรอื่นได้เยาวชนดีเด่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
คัดเลือกเยาวชนดีเด่นไปรับโล่วันไหนอ่ะ
วันที่แปดกรกฎาเอ้ย วันที่แปดมกราคมค่ะ
เป็นเป็นวันอะไรที่ที่ที่ไหนจำได้ไหม
ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ แต่การไปครั้งนี้นะคะ ถึงหนูจะไปทำเนียบ แต่หนูไม่ได้ไปเดินขบวนกับเขาหรอกนะคะ หนูไปรับรางวัลค่ะ
เออรู้แล้วนะเป็นเดินกระบวนอะไรที่ทำเนียบตรงนั้นวันที่แปดมกรานะกลุ่มเสื้ออะไรอ่ะ
กลุ่มเสื้อแดงค่ะ
กลุ่มเสื้อแดงเออมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่เขาบอกว่ามีกลุ่มเสื้อแดงกลุ่มเสื้อเหลืองอ่าลูกมีความรู้สึกอะไรบ้าง
หนูว่าประเทศไทยของเรานะคะ เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย ทุกคนก็มีสิทธิ์ออกเสียง แต่ว่าเราควรจะออกเสียงด้วยความสงบ ไม่ควรจะเกิดความรุนแรงนะคะ ก็การกระทำแบบนี้เราสามารถกระทำได้ แต่ว่าอย่าให้มันรุนแรงไปมากกว่านี้ ก็เหมือนกับกลุ่มพันธมิตรใช่ไหมคะที่บุกยึดสนามบินก็ทำให้ประเทศชาติมีความเสียหายหลายพันล้านตรงนั้นหนูว่าหนูคิดว่ามันไม่ดีนะคะเพราะว่าเป็นการเสียหายทั้งภาพพจน์ของประเทศไทยทั้งเงินลงทุนทางด้านนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็อาจจะยำเกรงตรงนี้ว่าเออเดี๋ยวประเทศไทยมีพันธมิตรนะเราไม่ควรจะไปการท่องเที่ยวมันก็อาจจะลดลง
ถ้าเป็นหนูหนูจะเลือกอยู่เสื้อแดงหรือเสื้อเหลือง
หนูขอเดินทางสายกลางได้ไหมคะ เพราะว่าพวกเราควรจะสามัคคีสามัคคีกันเป็นปึกแผ่น ถ้าเรามีความแตกแยกประเทศไทยจะเป็นประเทศไทยได้ยังไงล่ะคะ
อยู่สายกลาง
ค่ะ
อยู่สายกลางสายกลางแต่ว่าเราไม่ไม่ไปสนับสนุนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ก็ขึ้นอยู่กับความถูกผิดของทั้งสองฝ่ายนะคะ
เออนั่นคือกระบวนการประชาธิปไตยนะในการทุกคนเนี่ยมีมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิมีเสรีภาพนะลูกนำเอาไอ้สิทธิและเสรีภาพการที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะนะมาใช้ที่โรงเรียนเนี่ยอย่างไรบ้าง
ก็เหมือนกับการเลือกตั้งสภานักเรียนเนี่ยค่ะเราต้องเคารพเสียงส่วนมากใช่ไหมคะ
อืม
ก็นะหนูก็มีผู้สมัครอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้ชายก็มีการลงคะแนนเสียงกันปรากฏว่าหนูเนี่ยได้รับคะแนนเสียงมากกว่าแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ได้จัดตั้งสภานักเรียนขึ้นมาค่ะ
มีสภานักเรียน
มีค่ะ
ใครเป็นประธาน
หนูค่ะ
เป็นประธานสภานักเรียน
ค่ะ
เออเรามีวิธีการอย่างไรเวลาประชุมเนี่ยก็ประชุมคณะกรรมการนี่มีมีทั้งหมดกี่คน
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบคนโดยคัดเลือกมาจากไหนอ่ะจากน้องๆใช่ไหม
ค่ะ
จากน้องๆมีตั้งแต่ชั้นไหนบ้าง
ตั้งแต่ป ห้านะคะแล้วก็จะได้เป็นต้นแบบในป หกปีต่อไป
อ๋อปห้า
ป ห้าปีนี้แล้วก็มีป หกด้วยค่ะ
แล้วชั้นอื่นไม่เอามาด้วย
หนูว่าน้องเขายังเล็กเกินไปนะคะระบบความคิดการแตกระแหงความคิดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะสู้พี่เขาไม่ได้แต่ว่าหนูเชื่อว่าพอพี่เขาพอน้องเขาเนี่ยโตไปในวันข้างหน้าอาจใครจะรู้มั้งล่ะคะว่าเขามีความคิดดีกว่าเราสักแค่ไหนใช่ไหมคะก็ต้องเลือกที่ไอ้นั้นกว่า
เอ่อหมายความว่า คณะกรรมการยี่สิบคนคือเอาแต่ชั้นปห้ากับชั้นปหก
ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ขยายไปชั้นปสามปสี่ปสองเลยว่าน้องๆเป็นไงคิดไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่คิดไม่ดีนะคะก็มีก็คิดดีกันทุกคนนะคะแต่ว่าอาจจะแบบอะไรอะคะเขาเรียกมี
เอาในสภานักเรียนนี่ เธอได้มีแบ่ง แบ่งกิจกรรมอะไรบ้างที่ให้ให้ทำในในโรงเรียนมีมีมีการแบ่งงานกันบ้างไหม
มีค่ะ งานของเรานะคะสภานักเรียนก็จะแบ่งออกเป็นสี่อย่างค่ะ งานที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น